เขายังรักและรอคอยคุณอยู่ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าพี่ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ อย่าจริงจัง อย่าซีเรียสกันมากเกินไปนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ ห้าไม้ The Hangman หนึ่งเหรียญนะคะ The Chariot นะ ราชินีถือดาบนะคะ เก้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดินนะคะ แล้วก็คนธาตุลมนะ ส่วนราศีนะคะ ก็เจาะจงเพียงแค่ราศีกรกฎราศีเดียวเท่านั้นนะคะ คือจากไพ่ที่ออกมาเนี่ย สิ่งหนึ่งนะคะที่บีเห็นนั่นคือพลังงานของคุณที่ดีมากค่ะ นะคะ แล้วช่วงนี้นะคะ ยิ่งใครที่มีการเดินทางไปติดต่อนะคะ ในเรื่องของการเสนอผลงานนะคะ การขายนะ หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เกี่ยวกับทางไกลนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลงตัว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ยอดขายปังมากนะคะ หรือแม้กระทั่งใครที่แบบมีหน้าร้านเนาะ แล้วก็เอ่อเป็นการเริ่มต้นนะคะ เราเปิดเปิดร้านนะคะ ในเดือนนี้นะ ต้องบอกว่า เป็นจังหวะที่ดีมาก หรือว่าบางคนอาจจะเปิดตั้งแต่กรกฎาที่ผ่านมาก็ได้ บีอยากจะบอกเลยว่าสิ่งที่คุณทำในตอนนี้ค่ะ คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตแน่นอน นะคะ เพราะไพ่หนึ่งเหรียญกับเก้าเหรียญเนี่ยเขาออกมาต่อกันแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ จากก่อนหน้านี้นะที่คุณคิดแล้วคิดอีกนะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะลงมือทำน่ะดีไหม แล้วการที่คุณเนี่ยค่ะกล้าตัดสินใจ นะ เพราะคุณน่ะลักษณะของคุณคือกล้าได้กล้าเสียอยู่แล้วนะคะ ทำอะไรจริงจังละเอียดรอบคอบ แล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนเรียกว่าวาง ระเบียบแบบแผนให้กับตัวเองอย่างดีเลยค่ะ แล้วคุณน่ะก็มักที่จะมีไหวพริบนะคะ ในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าดีมากๆด้วย พลังงานของคุณเนี่ยไม่มีพลังงานของความทุกข์ ไม่มีพลังงานของความเศร้านะคะ มีแต่พลังงานของความสดชื่นกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วที่สำคัญเลยเนี่ยไพ่ห้าไม้นะคะที่ขึ้นมาในใบแรกอะค่ะ ก่อนหน้านี้น่ะคุณอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ มีบางอย่างติดขัด แต่ในตอนนี้บีมองว่าสถานการณ์คลี่คลายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วไปดูพลังงานของเขานะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ไปดูพลังงานของเขากันค่ะ สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย The Hierophant เก้าไม้ เจ็ดถ้วย แล้วก็ The Emperor นะคะ คนทางไกลได้นะ ต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ อายุแตกต่างกันได้นะคะ พ่อม่ายแม่ม่ายได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะคะ แต่มันมีพลังงานแบบนี้ออกมาจากฝั่งของเขาอะนะ เอ่อ พลังงานของเขานะคะ เป็นคนธาตุดิน ไฟ แล้วก็น้ำค่ะ ส่วนราศีที่เจาะจงนะคะ ก็มีพฤษภกับราศีเมษนะคะ ถ้าเราดูจากพลังงานของเขาเนี่ย เหมือนกันกับคุณเลย ฝั่งเขาเนี่ยค่ะ ก็เป็นฝั่งพลังงานที่ดีนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ นะ ค่อนข้างที่จะราบรื่นนะคะ ในชีวิตช่วงนี้ ทุกอย่างมันลงตัว ทุกอย่างมัน เอ่อ กำลังนะคะ เป็นไปได้ในรูปแบบที่เขาเองก็ตั้งใจจะให้มันเป็น แต่คนคนนี้บีเห็นอย่างนึงนะ เขาก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ในตัวเองนะคะ แต่เขาเป็นคนค่อนข้างขี้หึงขี้หวง รักมากหวงมากนะคะ แล้วก็บางทีอ่ะอาจจะมีการวางกรอบในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ อันนั้นก็ห้ามนะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเผด็จการพอสมควร แต่ด้วยความที่เขามีไพ่พระขึ้นมา มีไพ่ The Hierophant ขึ้นมานะคะ ก่อนที่จะมาเป็น The Emperor เนี่ย ก็ต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่ใจบุญนะคะ เขาเป็นคนใจบุญ เขาเป็นคนชอบทำบุญทำทาน เป็นคนชอบแบ่งปัน เป็นคนชอบสอนนะคะ เป็นคนชอบให้ความรู้ อ่า เป็นคนที่เรียกว่ามีจิตใจที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วเขาคนนี้น่ะก็มีภาวะของความเป็นผู้นำสูงมากด้วย ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาอะค่ะ ก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าคุณเลยนะคะ ดูเหมือนเขาเองจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มั่นคงนะคะ มากกว่าคุณเสียด้วยซ้ำสำหรับบางคนนะคะ เพราะว่าไพ่ของเขาเป็น The Emperor เนาะ แต่ฝั่งของคุณน่ะเป็นราชินีถือดาบนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึง แต่ไม่ได้ต่างกันมาก แต่คุณทั้งคู่น่ะก็เรียกว่าเป็นความรักแบบคนที่โตนะคะ คนที่โตกันแล้วโตทั้งทางด้านของความคิดนะคะและจิตใจ ก็มักที่จะเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เป็นอะไรที่รอคอยกันได้ทั้งคุณและเขา ไม่ได้มีใครเกี่ยงงอนนะคะ ใดๆทั้งสิ้น แต่สิ่งหนึ่งที่บีเห็นนะ ไม่ค่อยหวาน นะคะ สิ่งนี้คือชัดมาก ไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เรียกว่าไปด้วยกันได้นะคะ เรื่อยๆในความสัมพันธ์ นี่คือพลังงานของเขา เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเขายังรักและรอคอยคุณอยู่ไหม หกไม้นะคะ ช่วงนี้ไกลกันจริงๆล่ะนะคะ The Tower เด็กเอ่ออัศวินนะคะ อัศวินถือถ้วย เจ็ดดาบนะคะ เก้าถ้วย แล้วก็ อืม The Empress นะ อ่ะ จากไพ่ที่ออกมา บีมองว่าคุณเจอกันครั้งสุดท้ายอ่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงมีนา มีนา มิถุนานะคะ ระยะเวลาประมาณนี้ได้มีการมาเจอกันนะคะ แบบแป๊บๆอ่ะนะคะ บีมองว่าเจอกันไม่นานเท่าไหร่นะคะ เพราะคุณมีพลังงานของความไกลกัน อืม เวลาจะมาเจอกันทีอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ ต้องหาเวลาจริงๆ แต่ว่าในวันนั้นนะคะ น่าจะเป็นเหตุปุบปับฉับพลันในการได้เจอกันนะคะ จากคำถามของเราว่าเขายังรักและรอคอยคุณอยู่ไหม แน่นอน เขายังรักและรอคอยคุณอยู่เหมือนเดิมค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ แล้วก็เป็น The Empress ขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเขาน่ะก็มองคุณว่าคุณเป็นคู่ของเขา เขาก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดของเขาแล้วจริงๆนะคะ แล้วที่สำคัญเลย เอ่อ พลังงานของ The Empress นะคะ ก็ขึ้นมานะคะ อยู่ ด้านบนของ The Emperor เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวของเขาเองอ่ะ ก็มองว่าคุณเนี่ยค่ะ คือแก้วตา จะบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนยาใจอะค่ะ เมื่อกี้บีจะใช้คำว่าแก้วตาดวงใจเนาะ แต่มัน แต่มันเป็นพลังงานที่ออกมาในด้านของการเป็นคู่รักนะคะ คือคุณน่ะเป็นคนที่สำคัญ อืม คุณเป็นคนที่สำคัญ คุณเป็นคนที่มีคุณค่า ทางจิตใจของเขามากนะคะ แม้ว่าสถานการณ์ที่ในตอนนี้เราไกลกันแล้วเราไม่ได้เอ่อไปไหนมาไหนด้วยกัน ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกันเห็นไหมคะเนี่ย ไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน เพราะปกติแล้วเนี่ย คุณทั้งสองคนเลยค่ะ เวลามาเจอกันน่ะ ก็มักที่จะทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะ เป็นการสร้างความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ แต่ทีนี้น่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะ มาหากันได้ทุกวันเพราะว่าทำงานอยู่ไกลกัน แต่ทุกอย่างที่เขาพูดกับคุณ ความรู้สึกหลายๆอย่างที่เขาบอกกับคุณนะคะ มันออกมาจากใจของเขาจริงๆนะคะ แม้ว่าสถานการณ์บางอย่างมันอาจจะยังไม่สามารถสำเร็จได้ในตอนนี้ แต่ตัวของเขาเองก็มั่นใจเลยว่าคุณนะคะ เป็นคนที่เขารอ รอให้เราได้มาอยู่ด้วยกัน คุณเป็นคนที่เขารัก คุณเป็นคนที่เขาชื่นชอบและก็ชื่นชมนะคะ ปรารถนาที่เรานะคะจะได้เคียงคู่กัน นี่คือความคิดและความรู้สึกของเขานะคะ กับคนคนนี้นะ คนที่อยู่ในใจของคุณนะคะ ว่าเขายังรักแล้วก็รอคอยคุณอยู่เสมอนะ อืม ดูแล้วเนี่ยตัวของเขาเองอ่ะ จะเรียกว่า เมื่อกี้บีได้คำนี้มานะ เทิดทูน มันอาจจะฟังดูเป็นนิยายนิดนึงนะคะทุกคน แต่บีได้คำนี้มา ซึ่งบีก็มองว่ามันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ คือเขามองว่าคุณเนี่ยค่ะ เป็นคนที่ดีพร้อม เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ perfect นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ ไม่สามารถที่จะหาจากไหนได้แล้วอะประมาณนี้ค่ะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ตัวของเขาเองนะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เขาก็จะรอคอยคุณนะคะ ซึ่งบางคนน่ะนะคะ คุณน่ะอาจจะเป็น อาจจะเป็นเพื่อนแนะนำให้รู้จักก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนมานะคะ ในสถาบันเดียวกันนะ ประมาณนี้นะคะ คือต่างคนต่างก็รู้ว่าเขาเองก็ยุ่ง คุณเองก็ยุ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยต่างคนต่างยุ่งในหน้าที่ของตัวเองนะคะ มันก็ทำให้ไม่สามารถที่จะมาเจอมาเจอกันได้ในทุกๆวันใช่ไหมคะ ตัวของเขาเองนะก็ทำได้เพียงแค่คิดถึงเห็นไหม อืม นั่งกอดอกนะ มีน้ำตาไหลออกมาด้วยนะคะ คือต้องบอกว่าตัวของเขาเองอะรอคอยเวลานะคะ แล้วก็วาดฝัน ต้องบอกว่าวาดฝันนะ วาดฝันว่าเราจะมีวันดีๆร่วมกันนะคะ เราจะมีอนาคตด้วยกันนะ อืม เขาคิดแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใจเขามั่นคงมากนะคะ เขายังรักแล้วก็รอคอยคุณแบบเต็มหัวใจของเขาเลยนะ มาดูพี่นางฟ้านะคะ พันธนาการความคิดนะคะ อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็นพิษต่อความสัมพันธ์นะคะ ตัดมันไปบ้างก็ได้นะคะ ความลับบางอย่าง สิ่งที่เก็บซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ จะถูกเปิดเผยออกมาเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม การห่างไกลกันนะคะ ในวันนั้นคุณและเขาจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอน แล้วก็จะได้มีการเปิดใจคุยกันได้มีการพูดถึงอนาคตความต้องการนะคะ ที่อยากจะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ มันได้เป็นไปนะ อ่า พี่นางฟ้าก็ย้ำว่าความโชคดีในความรักอะค่ะ มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แม้ว่าตอนนี้ความรักจะยังไม่มั่นคง แม้ว่าในตอนนี้ความรักจะยังคงเป็นอิสระจากกันนะคะ ก็คืออยู่ไกลกันละคุณทั้งสองคนอย่างที่บีพูดไปอะว่ารักกันแบบคนที่โตโตกันแล้วนะคะ ก็จะเข้าใจกัน จะเป็นส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็ยังเก็บซ่อนความต้องการบางสิ่งบางอย่างเอาไว้ เพราะรู้ว่าต่างคนต่างก็มีหน้าที่นะคะ รู้ว่าต่างคนต่างก็ต้องรับผิดชอบนะคะ ใน ในชีวิตของแต่ละฝั่งนะคะ ก็จะไม่งองแงซึ่งกันและกัน นี่คือพลังงานที่แบบเด่นมากๆจากหน้าไพ่ตรงนี้เลยนะ อ่า มาดูวันที่วันเกิดนะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติมนะ ราศีตอนต้นคลิปและท้ายคลิปใช้ร่วมกันได้เลยนะคะ ราศีสิงห์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ห้า คนที่เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด ราศีตุลนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่เจ็ด คนที่เกิดวันที่สองนะคะ หรือว่าราศีพฤษภค่ะ ราศีมังกรนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี เจ็ดสิบเอ็ด เก้าสิบสาม แปดสิบสาม แปดสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า และ แปดสิบสี่ นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ